สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะได้มาทำการ ซ่อมผนังนะครับ สี่สิบห้าเลยเอียงสี่สิบห้า โอเค อ่า อ่า ครับ โอเคครับเข้าอีกเข้าอีกเข้าอีกครับเข้าอีกเข้าอีก เข้าอีกครับยังไม่ถึงเข้าอีก เข้าอีกนิดนึง นิดนึง นิดนึง โอเคนิดนึงพอ โอเคครับอ่าโอเคครับ ตัวนี้คือตัว packer นะครับตัวนี้คือตัว packer คือตัว หัวฉีดน้ำยานะครับหัวฉีดน้ำยา อืม อืม หัวฉีดน้ำยานะครับ หัวฉีดน้ำยา อ่าโอเค ฉีดน้ำยาอ่าอ่าเข้าไปเลยอ่าโอเคครับอ่า โอเคได้ได้ไม่เป็นไร อ่าแล้วก็เราจะขันนะครับ นะครับโอเคเริ่มขันแล้วนะครับขันให้ตึงมือนะครับเพื่อที่จะ ให้หัวอัดเนี่ย เอาค้อนตอกเข้าไปนิดนึงก็ได้ครับ ค้อนตอกเข้าไปนิดนึงให้มันให้มันเข้าไปฝืดๆหน่อย อย่าตอกแรงนะเดี๋ยวหัวบี้ อ่านิดเดียว อ่าให้มันตึงๆอ่ะให้มันฝืดอ่ะให้เกิดความ friction อ่ะ อ่า อ่า ตอกเข้าไปได้อีกไม่เป็นไร เบาไป อ่า อ่าโอเค โอเคครับแล้วก็ขัน เอามือกดไว้เลยครับเอามือกดเอามือกดดอก packer ไว้ อ่าโอเคครับ ตอนนี้เรากำลังขันดอก packer นะครับ เพื่อให้ packer ไปบานอยู่ข้างในนะครับอ่า โอเค ตึงมือยังยังนะ อ่า อ่าโอเคเริ่มแล้วอ่าดอก packer มันจะไม่หมุนตาม อ่าโอเค อ่าโอเค หมุนตามเหรอ
ยังตามอยู่ครับ